เชี่ยระยำ
ตำรวจจอดรถดีๆครับตำรวจ
ไม่ดีจะได้
ไม่เราจำชื่อได้พี่เราจำชื่อสก็อตได้
จำชื่อ
เพิ่งหนีเหรอ
ตรงนี้ก่อน
กลัวไม่ได้ใช่อะ
ชื่อโฮสครับผมอะไรเหรอเดี๋ยว โห
ใช่ไหมถามก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะไม่หมายถึงอะไรอะผมไม่
รู้เหรอ
หมายถึงอะไรอะดูบัตรประชาชนผมไหมให้ผม
อะไร
เปิดเลยมีเปิดเลย
ได้โอ้โหแล้วผมลืมเก็บกำละ
ตอนนี้ผมต้องเอารถไปแต่งอีกแล้วก็กล่องจูนมีกล่องจูนว่าโทรถามไอ้สมก่อนถ้าได้กล่องจูนเอารถไปแต่งก็ได้รถซิ่งแรงคันหนึ่ง น่าจะมีคนขายอยู่นะกล่องจูนนะเปิดรอบเนี้ยไม่ค่อยมีคนขึ้น แล้วผมก็จะไม่ขึ้นเด็ดขาดไอเดซโซนเนี่ยที่โคตรเหนื่อย ไอ้แจ็คไอ้สมมีกล่องจูนปะ
ไม่แน่ใจเลยต้องถาม
จะจูนรถอีกคันหนึ่งหากล่องจูนกันตอนนี้ก็ขายกันเท่าไหร่อ่ะ
800,000 900,000 ล้านหนึ่งครับ
รับไปหน่อยเดี๋ยว
มีกล่องหนึ่งนะ
ใครอ่ะ
เนี่ยตู้อันหนึ่ง
เอา แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพิ่ง
ฮัลโหลครับพี่
ไอ้สองตอนนี้เหลือตังค์เท่าไหร่
นะครับ
สภาพ
เหลือตังค์เท่าไหร่
800,000ครับพี่
พอดีกูมีแท็กอยู่คันนึงอ่ะมึงอยากได้เอาซิ่งเอาไปให้คนอื่นไหมไอ้แจ็คมึงมีรถจังตอนเนี้ย
มีแค่แท็กครับ
ตอนนี้กูมีแท็กอีกคันนึงอ่ะแต่กูไม่มีตังค์แต่งอ่ะเดี๋ยว เอามาอีก500,000ได้ป่ะ
ถ้าแต่ง
ใช่เหรอพวกมันเหรอ
โทรไม่หยุด
แต่งเท่าไหร่
แล้วใครอุ้มอ่ะ
คือ พี่จะเอาตอนต้องถามก่อนว่าพี่จะเอาอะไรก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเรื่องบ้าน
ไม่กูได้กล่องจูนแล้วไง
งั้นก็แต่งไปก่อนก็ได้พี่ถ้าอย่างนั้นเอามาใช้ก่อนก็ได้ครับ
ใช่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 มันแต่งเท่าไหร่อ่ะ
ครับพี่
มันแต่งเท่าไหร่
400,000 400,000ครับ400,000
งั้นเอามา500,000
โอเคครับ
78 78ไปหาเพิ่มอีกนะ78
ครับ
แจ็ค ไปเร็ว
ครับพี่
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีมึงปลดล็อกยัง
ปลดแล้วครับพร้อมจูน
78 78
มานี่หน่อยมานี่หน่อยถามได้หน่อยพี่
นี่เอ้ยเป็นเพราะนายกมาอยู่ตู้แน่นอนเลยอ่ะหมีมันเลยไม่ติดเลยดูดิ
78นะครับ
เออเร็วๆไอ้เหี้ยต้องรีบขึ้นรถกูจะ
พี่นักเล่พี่นักเล่
พี่นักเล่ใส่รถ
พอรู้
แม่งมาฆ่ากูตอนนี้กรี๊ดเลยนะไอ้เหี้ย
ลุงสวัสดีครับ
ขอลูกกระสุนนะครับ
ไอ้แจ็ค
ลูกกระสุนนะครับ
ของใครวะ
ขอลูกกระสุนนะครับพี่ เอาปืนแป๊บนึงครับ
จะขึ้นเกาะต่อปะ
ไม่
ไอ้แล้วกูเป็นเฮีย
มึงไปไหน
แจ็คประกาศขายแท็ก10 ล้านเนี่ย จูนโดยลุงแม็ก
อะไรครับพี่อะไรครับลุง
แท็ก by ลุงแม็ก
ลุงขายจริงเหรอ ไม่เขาซื้อจริงเหรอลุงปัญหาเลย
ไม่รู้อะ แจ็ค10 ล้าน
เฮ้ยมัน
ขายอะไรครับ
มันคนเยอะจัง
10 ล้าน
ขายอะไรครับ
ทำไมเดซโซนเปล่า
by ลุงแม็ก
ฮะ
ขายรถแท็ก10 ล้าน
คันนะครับ10 ล้านเนี่ย
คันหนึ่ง บอกลุงแม็กจูนและลุงแม็กไปรับจูนแท็กอีกแล้ว แกกูมีแท็กกูซื้อแท็กมาคันนึงเอาเปล่า
ใช่เหรอลุง
เออ
จะให้ผมเอาไปฝึกเหิน
ใคร
ไม่ที่คุยอ่ะมันน่าจะเป็นพวกเดซโซนมั้งครับลุง
ไม่ยังไงเดซโซนขึ้นเอ๋อเหรอ
ไม่รู้ครับลุงแต่ว่าเป็นพวกมันนะ
อะไรอะคอนเนอร์ที่เข้าตู้พวกมันอะ
คือที่เข้าตู้พวกมันหลายคนเลยครับลุง
เนี่ยขึ้นอีกแล้วเนี่ย อะไรอะ
คืออะไรไม่รู้อะลุง
สอง
มันยอมแล้วหรือเปล่าลุง
ที่อะไรวะน่ะ
มันยอมหรือเปล่า
เจอเทนที่เคียอะไรวะเนี่ยไอสัตว์ เฮ้ย
เนี่ยลุงดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยพวกมัน
พลอยใสเนี่ยก็บอกแล้วพวกมันลุงเชื่อผมยังอ่ะ ทำไมมันเข้าตู้อ่ะ
น่าจะให้ตัวเองตายแล้วไอ้นี่เอ๋อเปล่าแบบว่า
อ๋อแล้วก็จำเหตุการณ์ไม่ได้เหรอ
เปธรรมดาไง อะไรอ่ะแล้วมันจะเข้าตู้ไปเพื่ออะไรอ่ะ เฮ้ย
งงว่ะลุง
อะไรอ่ะ
ช่วยหลบหน่อยครับใครฟื้นแล้วช่วยหลบหน่อยนะใครฟื้นแล้วช่วยหลบหน่อยครับ
ลุงผมหวดในตู้ได้ปะ
ไม่ได้ครับแล้วคุณเข้ามาคุณก็ผิดกฎครับเข้ามาไม่ได้ครับ
งั้นก็ไปหวดแม่งเลยไหมไอสัตว์
เดี๋ยวผมไปหวด
ไม่มีผมมีแต่ข้าวเอาเลขอะไรครับเลขอะไร
ไม่เข้าไปเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ลุงส่งผมให้ไปแล้ว
มันไม่มีที่ไปอ่ะ
147มานี่เดี๋ยวมัน
ผมว่า
อ๋อไม่มานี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 ่กูรู้แล้วมานี่
เรียกเลยครับ
มันหาจุดเกิด
อ๋อ
มันหาจุดเกิดไอ้เหี้ย
แล้วคนแม่งอย่างเยอะ
แม่งหาจุดเกิดไอ้เหี้ยเอาแล้วมึงไอ้สัตว์จุดเกิดตอนมึงเอ๋อในคุกไง
แม่งฉลาดสัตว์เลย
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
ไปอยู่แม่งหายไปไหนหมดอ๋อแม่งนอนสลับกองกันนี่เอง
ไม่อยู่
แบบไม่เรียกเคส
เชี่ยระยำหมาไอ้เหี้ยเอาง่ายว่ามึงเอ๋อรอบเนี้ยมึงโดนมันแน่นอนเลยสัตว์ ระยำหมาไอ้เหี้ยโคตรระยำคนเลย เหี้ยบ๊อบไอ้เหี้ยไอ้บ๊อบที่ระยำไอ้สัตว์ มันมีกี่จุดวะไอ้เหี้ยเอาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยใครเข้าตู้ปลาวันนี้นะ
เรียบร้อยรอบหน้า
ไอ้แจ็คไอ้เหี้ยบ๊อบมาสั่งแผนไอ้สัตว์
ใช่มันหาจุดแน่นอนครับ
ใช่มันหาจุดเกิดไอ้เหี้ย
เหี้ยละ
โอ้ยสัตว์เลย
มันน่าจะฟูผมว่า
ผมแล้วผมว่า นั่งแชร์แล้ว
ไอ้เหี้ยเทนเหี้ยไอ้เหี้ยบ๊อบอีกไอ้สัตว์
ไม่มีวิธีเดียวอ่ะ
เหี้ยเทนจัด
มันมีโทรศัพท์ปะถ้ามันไม่มีโทรศัพท์อ่ะจบ เรายืนดักอ่ะ <laughs> ยืนอยู่ตรงนี้มันก็พูดกันไม่ได้อ่ะ ก็บอกกันไม่ได้อ่ะ
เหี้ยเอ้ย
นั่นนะ ไอ้เหี้ยร้อยแบบ40-50 คนอ่ะหาที่จุดเกิดอ่ะโอ้โห
แม่มึงนับดิว่ากี่คน จุดมันน่าจะมี
เดี๋ยวผมลองไล่ดู
นับตั้งแต่แรกๆเลย
ไม่ตอนกูเกิดกูเกิดหน้าโรงพยาบาลด้วย กูเกิดหน้าโรงพยาบาล
ไม่ใช่วะ สีม่วงใช่วะ
เชี่ยระยำ
ตำรวจจอดรถดีๆครับตำรวจ
ไม่ดีจะได้
ไม่ เราจำชื่อได้พี่เราจำชื่อสก็อตได้
จำชื่อไว้ถ่ายบัตรประชาชนเอาดิมาดิสัตว์ไปถ่ายบัตรประชาชนไว้
ผมจำไม่หมดเลยเนี่ย
ถ่ายไว้ถ่ายรูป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 ไว้ มาเดไอ้เหี้ย ไอ้แจ็คมันเล่นเทระเยนระยำมันเล่นเทระยำใส่เราอ่ะมึงก็เล่นเทระยำใส่มันมึงถ่ายรูปทุกมันไว้ทุกคนเลย จดชื่อไว้จดชื่อไว้มึงเอาปากกากระดาษจดไว้ จดไว้หมดไอ้เหี้ยมีไม่กี่คน
มันได้จุดเราได้ชื่อ
ตอนนี้ รวมกันก่อนไหมครับ
รวมบ้านรวมบ้านไปรวมเรเบลไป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 เรเบล
ยึดเรเบลไว้ก่อนนะผมว่า
ประเทศเรามันรู้สึกจะไม่มี PG ด้วยมั้ยฮะมันไม่ PG หรอกครับมันเป็นกลยุทธ์ครับคุณไม่ต้องกลัวหรอก มันเป็นกลยุทธ์ของเขาครับเขาสามารถเล่นได้ฮะเขาเข้าตู้มันเป็นการวางแผนอะ คือเขาเข้าไปหาจุดที่แบบ รอบเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะฟูพอฟูเสร็จใช่ไหมมันจะเอาเราเอ๋อหมดแน่นอนนะพอเราเอ๋อหมด รอบสองอาวุธหาย
คิวแต่นอตเด็กกูแม่ง JK กูคิวไม่งอแกนะมึงมาเซ็นมึงเวกูมึงกับกูมาคนละชั้น so I don't fuck with you ลากในเมียมึง she wanna fuck with กู Drip in the cup like a codeine, yeah. Go on the top, that's all I mean.